เอาคดีใหญ่ที่นครสวรรค์ยังคงตามกันต่อนะครับอดีตผู้กำกับโจ้หลังจากที่มีการประสานเข้ามาแล้วเราก็จับได้ทั้งหมด7คนแล้วในเบื้องต้นล่าสุดเนี่ยเมื่อวานนี้มันมีภาพปรากฏออกมาวินาทีที่ผู้ต้องหาในคดียาเสพติดที่ถูกถุงดำคลุมหัวจนเสียชีวิตนี่คือตอนที่เขาถูก ล่อซื้อนะครับของกลางก็คือไอซ์3ถุงถุงละ100กรัมน้ำหนักรวมทั้งหมด300กรัมด้วยกันนายมาวินซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดียาเสพติด วันนั้นที่ถูกจับคือ4สิงหาคม ภาพถ่ายเหล่านี้เนี่ยเป็นของกลางสำคัญก็จะมีเงินที่เจ้าหน้าที่เขามีการไปถ่ายสำเนาเก็บเอาไว้ด้วยถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญนะครับที่ยืนยันได้ว่าตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดสภ.เมืองนครสวรรค์หรือว่าชุดสืบสวน05ของอดีตผู้กำกับโจ้มีการล่อซื้อยาเสพติดจากผู้ตายจริงๆ
ครับ
ซึ่งมันจะไปสอดคล้องกับข้อมูลของทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์ครับ ท่านออกมาเปิดเผยผลการตรวจสอบทางคดีบอกว่า27สิงหาคมวันที่ท่านออกมาให้ข้อมูลท่านบอกว่าไปพบบันทึกประจำวันเรื่องของปฏิบัติการล่อซื้อยาเสพติดจริงนะครับและมีการลงเลขธนบัตรที่ใช้ในการล่อซื้อ เนี่ยทุกอย่างครบนะฮะแต่สิ่งที่ไม่เจอก็คือบันทึกการจับกุมหรือว่าของกลางที่ยึดมาได้ ก็คือไอซ์300กรัมตอนนี้อยู่ที่ไหนยังไม่เจอนะฮะ
น่าเชื่อได้ว่า เจ้าที่ตำรวจในส่วนที่หนึ่งเนี่ย เป็นการกระทำโดยชอบนะครับ หลังจากนั้นแล้วมาในส่วนที่สองที่มีการ จับกุมล่อซื้อยาเสพติด และนำตัวไปขยายผล ตามพรบยาเสพติดมาตรา 5นะครับก็มีการขยายผล แบ่งเป็นสองส่วนคือในส่วนแรกก็คือส่วนที่เข้ามาที่ห้องสืบสวนด้านหลังก็มีทั้งผู้ตายแล้วก็ภรรยา ก็ยังอยู่ในระหว่างการ หาพยานหลักฐานที่เพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงชัดเจนว่ามีการกระทำผิดอื่นใดเพิ่มเติมหรือไม่
กรณีที่ชุดจับกุมยาเสพติดได้ลงบันทึกประจำวันธนบัตรสำหรับล่อซื้อช้าเพราะว่า เห็นว่าต่างคนต่างตกใจแล้วก็หลบหนีไปฮะ จึงไม่ได้นำบันทึกเข้ากระบวนการเหมือนกับกรณีทั่วๆไปแต่ก็ยืนยันนะครับว่าได้นำสำเนาประจำวันที่ให้ดูนั้นเป็นสำเนาจริงไม่สามารถลงย้อนหลังได้ และก็พบว่าชุดสืบ05ที่ทำคดียาเสพติดมีประมาณ 13-15 นายรวมที่ถูกจับ7นายแล้วนะฮะ
ครับ
ซึ่งพนักงานสอบสวนก็อยู่ระหว่างเรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติมอันนี้เป็นคำชี้แจงในมุมของรองผบ.ตร.ที่ออกมาแถลงแล้วก็อธิบาย ทีนี้คุณผู้ชมครับดูกันต่อฮะ เมื่อวานนี้สสศิระเจนจาคะสสกทมพลังประชารัฐในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการกฎหมายยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนนะฮะเข้าพบพ่อแม่เหยื่อของผู้กำกับโจ้และที่สสศิระกำลังทำนี่คือการสาธิต ทดลองใช้ถุงดำคลุมหัวทีมงานครับจำลองพฤติกรรมของอดีตผู้กำกับโจ้ ซึ่งทีมงานยืนยันว่าเมื่อคลุมหัวด้วยถุงดำ1ใบก็มองไม่เห็นหน้าแล้ว ไม่ต้องคลุมถึง6ใบ แล้วเมื่อลองดึงถุงดำทำให้เริ่มหายใจยากแล้วก็ทรมานนี่นะฮะสสศิระยืนยันว่าจากการตรวจสอบประวัติของอดีตผู้กำกับโจ้ย้อนหลังเนี่ยพบว่าเคยถูกให้ออกจากราชการไว้ก่อนในทำนองนี้มาแล้วนะครับ แต่ก็ได้กลับมาทำงานอีกครั้งก็ไม่แน่ใจว่ามีใครหนุนหลังหรือเปล่าอันนี้ในมุมของสสศิระเขาว่าแบบนี้นะฮะ
จากประวัตินะคือเคยถูกออกราชการในทำนองนี้นะครับครั้งหนึ่งแล้ว แล้วก็ได้กลับรับ ราชการใหม่นะครับแล้วมีความเจริญเติบโต ล้ำเพื่อนๆในรุ่นด้วยซ้ำนะล้ำรุ่นพี่รุ่นอาของ เคยบุตรโจ้เนี่ยสาเหตุเพราะอะไร มีความสัมพันธ์กับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะ
คือตอนที่เขาไปสาธิตจำลองการคลุมถุงดำเนี่ยนะฮะ ก็ไปสาธิตที่ตาคลีนครสวรรค์เลยนะฮะลงพื้นที่ไปนครสวรรค์นู่นฮะ
ครับ หน้าบ้านของผู้เสียชีวิตเลยนะครับคุณผู้ชมมีโอกาสได้คุยกับคุณพ่อนะครับของผู้เสียชีวิตคุณพ่อบอกเลยว่าทางครอบครัวอยากจะได้รับความเป็นธรรม
ครับ
คือครั้งแรกที่เราเคยเล่าข่าวให้ฟังกันไปที่พ่อออกมาให้สัมภาษณ์บอกไม่ติดใจสาเหตุการตายพ่อบอกตอนนั้นพ่อยังไม่เห็นคลิปครับ พอเห็นคลิปว่าลูกชายถูกอดีตผู้กำกับโจ้ใช้ถุงคลุมหัวพ่อบอกเลยครับ หัวใจของคนเป็นพ่อแทบแตกสลายและจะเดินหน้าเอาผิดกับทุกคนที่เกี่ยวข้องครับ
ครับคุยคุณพ่อเลยครับ
ครับ ก็ไม่มีอะไรครับก็ผมจะขอความเป็นธรรมจากท่าน ครับผมจากท่านศิระเนี่ยนะครับ มันโอ้โหหัวใจแทบแตกสลายนะครับ อยากให้สื่อมวลชนเข้าใจด้วยนะครับ ว่าความเป็นพ่อนะครับ ลูกคือดวงใจนะครับ ท่านลองท่านมีลูกแล้วท่านจะรู้ว่าการสูญเสียมันเป็นยังไงนะครับ ขอบคุณครับ
ครับโอเค
ขอบคุณมากครับแค่นี้ก่อนนะครับ
โอเคอ่ะไปโอเคอ่ะมีอะไร
โจมตีทางครอบครัวเราเยอะเนาะพ่ออยากพูดอะไรบ้าง
คืออ่ะเนี่ยอ่ะ
คือนี่เป็นการเปิดใจของคุณพ่อเรียกว่าครั้งแรกๆก็ได้นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยให้สัมภาษณ์กับเพจบิ๊ก
ครับ
ก็ไม่มีอะไรครับผมจะขอความเป็นธรรมจากท่าน
เรียนไป คุณพ่อให้สัมภาษณ์สั้นมากนะฮะเมื่อวานนี้
ครับผมจากท่านศิระ
ทิศทางหลังจากนี้การเดินหน้าเอาผิดกับ
โอ้โหหัวใจแทบแตกสลายนะครับ
กลุ่มของอดีตผู้กำกับโจ้จะเป็นยังไง
อยากให้สื่อมวลชนเข้าใจด้วยนะครับ
ต้องติดตาม